จึ๊บโอ้โหสุดยอดเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สุพจน์
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้เป็น จักรยาน
อ๋อจักรยาน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายรุ่นใหม่
นี่ โอ้เป็นจักรยานเป็นไงบ้างครับนี่
เป็น เขาเรียกว่า e-bike
โอ
Electric Bicycle
้ ประกอบเอง เพื่อสุขภาพ
ซื้อมา ซื้อมาประกอบเอง ปั่นเพื่อสุขภาพ
เออ
สิบกิโล
เอ
จากบ้านมานี่ก็
อ
สิบกิโล
เอาสิบกิโลประหยัด
ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาที
สามสิบนาทีเดินทางมา
ครับ
กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับปั่น
ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า
โอ้สลับกันสลับกันไปมากับเครื่องระบบ
เฉลี่ยแล้ว เหนื่อยก็ให้มันปั่น
เออมีมีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ก็มี
องค์ประกอบของ
นี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
กระจายไฟเข้ามอเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่า
อ๋อ
mid drive
อ
มอเตอืร์ปั่นกลาง
ม ครับ
ถ้าปั่นหลังเขาเรียก hub แต่เราเราใช้ปั่นกลาง เพราะว่าเราจะได้ปั่นปั่นไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วย
โอ้มีนี่
ครับ
นี่นี่อุปกรณ์ครบชุดเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวมิเตอร์
เป็นตัวช่วยในการ ออกกำลังกายด้วย
ครับ
อืมเป็นไงครับแล้วเวลาเราปั่นแล้วนี่เป็นรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็สบายขากว่า <laughs> ที่เราไม่ใช้
เออสบายค่ะ
ไฟฟ้าไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง
งบประมาณจักรยานคันนี้
นี่ก็อยู่ที่สองหมื่นอัพ
ของมืออัพถ้าซื้อโดยสมบูรณ์แบบที่เขาทำผลิตมา
ก็ขายท้องตลาดแกะกล่องใช้เลยก็อยู่ที่ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่น
สี่หมื่นอ๋อเรามาประกอบเอง
สี่หมื่นอัพ ใช่
อุปกรณ์หาซื้อได้ตามท้องตลาด
ตัวของเราก็ ก็ซื้อแยกชิ้นส่วนมาแต่ละอย่างก็มาประกอบเอง
เออ
จักรยานนี่ก็ ห้าพันประมาณห้าพันกว่า
อืม
เฉพาะตัวจักรยาน
โอ้
ก็มาประกอบเอง
นี่ครับ สุดยอดเลยครับนี่ครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แน่นอนครับนี่ครับ
ก็มาทันโรงเรียนอยู่นะ <laughs> ทันเวลาอยู่
<laughs> มาทันโรงเรียนมาทันเวลา
ก็ออกแต่เช้าประมาณโมงโมงสี่สิบ
เอา ครับ
โมงสามสิบโมงสี่สิบมาถึงนี่ก็สองโมงสิบ
อืม
ประมาณนี้
อันนี้นะชาร์จ
ใช้ครั้งหนึ่งก็คงไม่ถึงห้าบาทแล้วมั้งไฟ่ฟ้าค่าไฟฟ้า
นั นนั่นนั่นนั่นสุดยอดสุดยอดเยี่ยมยอดเลยครับนี่ สาระความรู้ในเรื่องการออกกำลังกายด้วย แล้วก็
เจตนาก็ปั่นเพื่อออกกำลังขานี่แหละ
เจตนาคือ เออ
ปั่นเช้าปั่นเย็นกลับบ้านก็ได้กำลัง
ได้กำลังด้วย
ครับ
เยี่ยมยอดเลยครับสุดยอดขอบคุณมากครับอาจารย์สุพจน์
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ